การที่เรามาเป็นครีเอเตอร์การมาลงคลิปทุกๆมื้อให้พี่น้องได้เบิ่งเป้าหมายสำคัญที่สุดของคนที่มาเป็นครีเอเตอร์ก็คือการสร้างรายได้เพื่อที่จะได้รายได้ส่วนนั้นมาจุนเจือครอบครัวในวันข้างหน้าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆสม่ำเสมอตามระบบถึงแม้คลิปที่เราลงไปแล้วมันอาจจะบ่ดังหรือบ่ปังคือครีเอเตอร์ท่านอื่นๆเคยมีความคิดท้อแท้สิ้นหวังและก็หมดกำลังใจแต่มื้อหนึ่งพอที่เรามีแรงขึ้นมาเราก็จะลุกสู้คือเก่าเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องครีเอเตอร์ของเราทุกผู้ทุกคนสู้ไปนำกันเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมื้อนี้ก็ลุกขึ้นแต่เช้าๆมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินไปโรงเรียนได้ไข่ดาวไส้กรอกก็ถือว่าเป็นเมนูที่น้องมะนาวและน้องแตงโมเพิ่นมักกินทุกวันพุธก็เป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะต้องตื่นมาแต่เช้าก็ต้องมาฟ้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินแล้วก็ต้องฟ้าวจัดข้าวของเจ้าของที่จะไปสวนยางนำหลังจากที่เด็กๆเพิ่นกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะมาให้อาหารอีมากีจากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะไปห่อข้าวห่อน้ำห่อกับข้าวกับปลาไปที่สวนยางค่ะภารกิจเก่าๆภารกิจเดิมๆที่เคยไปทุกอาทิตย์ก็คือไปเก็บยางค่ะพี่น้องนะคะทุกวันพุธเฮาก็ต้องไปไปซอยพ่อน้องมะนาวหรือว่าพ่อเพิ่นกรีดยางอยู่สวนยางผู้เดียวค่ะพี่น้องนะคะก็ทุกวันพุธก็จะมีการเก็บยางไปขายนะคะน้องมะนาวก็เตรียมข้าวของนี่แหละค่ะพี่น้องแนวกินแนวอยากกับข้าวกับน้ำแล้วก็เสื้อผ้านะคะชุดทำงานซ้ำสิเก็บนั่นเก็บนี่ได้นะคะพี่น้องนะคะก็ใช้เวลาดนเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้วนะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะเลยไปส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนก่อนแต่ก็ยังไคแน่ค่ะพี่น้องนะคะทุกมื้อนี้นะคะลูกๆเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะสามารถซอยเหลือเจ้าของได้เพียงแต่ทุกๆเช้าตื่นมาเฮาก็ค่อยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมไว้เพิ่นกินไปโรงเรียนค่ะเป็นครีเอเตอร์ก็ส่งยากๆแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะไปไสมาไสก็ต้องถ่ายคลิปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องความทุ่มเทของการเป็นครีเอเตอร์ทุกฉากทุกตอนที่สร้างมาล้วนแต่มีความตั้งใจจริงเป็นชีวิตความเป็นอยู่การสร้างรายได้จากการทำการเกษตรจริงๆอยากถ่ายทอดความเป็นอยู่แบบง่ายๆแบบบ้านๆสู่พี่น้องเบิ่งนำกันจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อค่ะพี่น้องหลังจากที่เตรียมข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะไปส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนก่อนนะคะพี่น้องก่อนที่เราจะเลยไปสวนยางส่วนน้องแตงโมขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียนแล้วนะคะเพราะว่าน้องแตงโมเพิ่นเรียนที่อำเภอนะคะก็จะมีรถรับส่งมารับส่วนน้องมะนาวเพิ่นเรียนอยู่ที่โรงเรียนหมู่บ้านที่เฮาอาศัยอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็เลยใกล้ๆนะคะก่อนจะออกไปไสมาไสก็ไปส่งเพิ่นก่อนจากนั้นเฮาก็ตรงไปที่สวนยางเลยค่ะพี่น้องนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีมาฮอดสวนยางแล้วก็เอากับข้าวกับน้ำเตรียมจะกินข้าวเช้าก่อนค่ะพี่น้องก่อนจะพากันไปเฮ็ดงานกับข้าวเช้าเฮาบ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องนะคะแกงหน่อไม้ทอดปลาทูนะคะเป็นเมนูที่กินบ่อยนะคะพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บคือเก่าพากย์เสียงอยู่ฝนก็เริ่มเปาะแปะเปาะแปะมาอีกแล้วพี่น้องถ่ายคลิปกินข้าวกินน้ำอยู่สวนยางก็ย้อนแสงคักครับช่วงนี้พ่อเพิ่นก็บ่ค่อยได้กรีดยางดอกค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าฝนมันตกเกือบทุกมื้อ นะคะเฮากินข้าวกินน้ำยามเช้านี่ล่ะค่ะพี่น้องกินแล้วก็จะไปกรีดต่อจักครึ่งนึงก่อนค่ะพี่น้องจังเก็บพอกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเฮาก็ตรงไปที่สวนยางเลยค่ะพี่น้องนะคะก็ย่างไปกรีดนะคะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะบ่ได้กรีดใส่เลยเวลานี้ก็จะประมาณแปดโมงเช้าค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวกับพ่อเพิ่นก็พากันกรีดใส่จักครึ่งนึงก่อนบ่ได้กรีดทั้งสวนดอกค่ะพี่น้องนะคะกรีดใส่จักครึ่งนึงของสวนยางนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะพอได้ผสมกันนะคะไปขายให้มันได้หลายๆแน่นะคะพอได้เติมเติมกันให้มันได้หลายๆพอได้ขายนะคะได้เงินใส่แน่แต่ละอาทิตย์ค่ะหลังจากที่เฮากรีดยางเสร็จครึ่งนึงแล้วจากนั้นเฮาก็เมื่อกระท่อมค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็จะไปหักหน่อไม้มาเผาค่ะพี่น้องหน่อไม้ก็ขึ้นขึ้นสูงเบิดค่ะพี่น้องนะคะได้สองหน่อส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็มาเผาไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็ปอกเปลือกออกล้างทำความสะอาดแล้วก็เคี่ยนเป็นเส้นเป็นเส้นไว้ในกระปุกค่ะเดี๋ยวเอาเมื่อบ้านยามแลงๆจะไปแช่ฟรีซไว้หลังจากนั้นก็พากันไปหยอดน้ำกรดส่วนที่เฮากรีดใหม่ๆค่ะพี่น้องนะคะหยอดน้ำกรดแล้วเฮาก็พากันไปเก็บยางฝั่งที่บ่ได้กรีดใส่ค่ะพี่น้องนะคะรอให้อีกฝั่งนึงมันแข็งดีก่อนพอเก็บยางใส่กระสอบปุ๋ยทั้งสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเฮาก็จะยกยางขึ้นรถค่ะพี่น้องนะคะก็วางไว้เป็นจุดเป็นจุดคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะทั้งสวนเฮาก็วางไว้สามจุดจุดละสอบสองสอบค่ะพี่น้องนะคะบ่หลายดอกค่ะเพราะว่ายางบ่ค่อยได้กรีดใส่ที่สำคัญยางก็บ่ค่อยออกปานใดค่ะพี่น้องหัวแต่ใส่ปุ๋ยใหม่ๆค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนค่ะพี่น้องนะคะนี่ก็พากันยกมาฮอดจุดที่สองแล้วแล้วก็เหลืออีกจุดนึงค่ะพี่น้องนะคะเป็นจุดสุดท้ายที่อยู่ติดกับกระท่อมของเฮาที่เฮาพักอยู่รถปิกอัพก็สามารถแล่นเข้าแล่นออกได้สบายค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าการปลูกยางในสมัยก่อนค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะปลูกห่างพอสมควรค่ะพี่น้องก็คือปลูกตามอันที่มีช่วงยางโครงการเพิ่นมาลงให้ปลูกค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่ายางนี่บ่แม่นยางที่เอ่อได้ฟรีจากยางพันโครงการค่ะพี่น้องนะคะเป็นยางที่ซื้อเองแต่ว่าลักษณะการปลูกกว้างความยาวก็จะยึดหลักของเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะก็จะประมาณสามคูณเจ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็ปลูกมาแต่พุ่นเลยพอมาฮอดจุดที่สามแล้วก็พากันเก็บขึ้นรถอีกคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะยางอาทิตย์นี้ก็ได้บ่หลายคือจังที่พี่น้องได้เห็นนี่แหละค่ะพี่น้องก็ประมาณ สี่ห้า ปุ๋ยเก็บยางจุดที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็ล้างไม้ล้างมือนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ค่ะพี่น้องนะคะเตรียมจะไปรับน้องแตงโมเพราะว่าน้องแตงโมเพิ่นรออยู่ที่โรงเรียนเพราะว่าทางมาสวนยางนะคะมันจะผ่านโรงเรียนของน้องแตงโมนำก็คือผ่านอำเภอพอดีค่ะพี่น้องนะคะสวนยางเห็นบ่ว่าไกลเติบอยู่เด้อพี่น้องพี่น้องก็สิเห็นว่าทุกๆวันพุธก็สิได้รับน้องแตงโมกลับเมื่อบ้านนำใช้เวลาในการเดินทางกลับบ้านเกือบชั่วโมงค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าค่อยๆขับรถมาค่ะพี่น้องฝนมันตกคักมาฮอดบ้านก็คือเปียกนั่นเองนะคะพี่น้องจากนั้นเฮาก็เอาข้าวของลงจากรถค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ไปหาอาบน้ำอาบท่านะคะเตรียมจะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินยามแลง น้องมะนาวก็ย่างมาพอดีค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแม่น้องมะนาวล็อกประตูไว้นะคะ เพิ่นก็จะไปอยู่กับยายก่อน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้จะเฮ็ดลาบหมูสู่ลูกๆกิน คันแม่นว่าเฮ็ดกับข้าวยามแลงค่ะพี่น้องนะคะ ไฟหม้อแบตนี่คาดเทิงหัวตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องย่างไปเก็บผักข้างนอกบ้านนำค่ะพี่น้องนะคะ ลาบหมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะ เป็นตาแซ่บบ่นะคะ ลาบหมูนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งที่น้องแตงโมเพิ่นมักกินมักกินค่ะพี่น้องนะคะ นี่ก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อย อาจจะเฮ็ดหลายแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ ตอนแรกคิดว่าพ่อเพิ่นจะกลับบ้านนำ เอาไปเอามาเพิ่นบ่กลับบ้าน เพิ่นว่าเดี๋ยวรอกรีดอีกจักมีดสองมีดก่อนเผื่อมันได้กรีด ฝนมันละตกเอาซุมื้อเอาโลดค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยได้อยู่สวนยางซื่อๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ถางป่าถางหญ้าไปค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้เฮ็ดงานหยังเลย ลาบหมูของเราในมื้อนี้ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันนะคะแม่น้องมะนาวก็ตำบักหุ่งกินนำค่ะพี่น้องกินกับผักกาดจองผักกาดจองก็ปลูกเองค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวปลูกใส่บ่อปูนหรือว่าบ่อซีเมนต์นะคะ เป็นบ่อกลม กินตำบักหุ่งตอนใดก็สามารถไปเก็บผักกาดจองมากินนำได้เลย มาจ้าพี่น้องลาบหมูตำบักหุ่งแซ่บๆนะคะ กินนำกันกับสามสาวกินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง ส่วนพ่อเพิ่นนอนที่สวนยางก็ระวังบึ้มดีๆเด้อ คลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้ว จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับพี่น้องคนใดที่บ่ทันกดติดตามกดติดตามไว้จ้า เดี๋ยวจะได้พ้อกันอีกคลิปหน้าจ้า ส่วนคลิปนี้คำพูดใดวาจาใดที่แม่น้องมะนาวเว้าบ่ถูกบ่ควรบ่เหมาะสมก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ลาไปกับบรรยากาศกินข้าวแลงหลังจากที่กลับมาจากสวนยางจ้านะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จคือกันสำหรับพี่น้องครีเอเตอร์ผู้ที่เฮ็ดคลิปก็ขอให้ประสบความสำเร็จไวๆคือกันค่ะพี่น้องนะคะ ขยันลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ สุผู้สุคนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ